บ้างครับ
สวัสดีครับผมภูวินครับรับบทเป็นหนึ่งเดียวครับผม
หนึ่งเดียว
อืมครับสวัสดีครับปอนนะครับรับบทเป็นปาล์มครับ
โอเคซึ่งตามธรรมเนียมของไลฟ์ช่องเราแล้วนะฮะจะต้องมีท่าประจำกันสักหน่อยเดี๋ยว
อ่า ท่าประจ
เราจะให้น้องๆนะฮะทั้งสองคนทำทั้งหมด3ท่านะฮะเอาท่าแรกของปอน
อ่า
ำครับ
ทำท่าประจำตัวของปาล์มใน character
ทำท่าประจำตัวของปาล์มใช่ไหมครับ
ส่วนของภูวินก็มีภูวินนะฮะเป็นท่าประจำตัวของหนึ่งเดียวในเรื่อง
ได้ได้ได้ครับ อ่
อ่
และท่า
า
า
ที่3เป็นท่าที่ทั้งสองคนนะฮะทำเพื่อคนดูแค่หนึ่งเดียว
อื
อืมคนดูแค่หนึ่งเดียวด้วย
ม
character ของเราในเรื่อง
คุณหนึ่งครับ คุณหนึ่งมีความสุขไหมครับตอนเนี้ย
มี dialogue ด้วยมี dialogue ด้วย
เฮ้ย มีอะไร กดดันน่ะ
เฮ้ยสุดยอดเขามาแบบ
ไม่ก็เราเป็นคนนิ่งๆอยู่แล้วเราก็ต้องใส่ความแบบ character เข้าไปมากกว่าเดิมให้มันชัดขึ้นครับ
เฮ้ย
ขยายความ
เออ ขยายความใช่
มี dialogue ด้วยไลฟ์ของเราภูวิน
ทำไม
ครับ
แล้วผมก็ไม่ทำก็ไม่ได้แล้วนะไม่มีไดอะล็อกก็ไม่ได้ด้วยนะ
เป็น ใช่ ใช่เป็นพี่นะไม่ได้แล้ว
เออ
พร้อมนะภูวินขอท่าประจำตัวหนึ่งเดียวเชิญครับ
มึงมาทำอะไรอ่ะ หึ
ผมไม่ได้มาทำอะไรครับผมแค่อยากมาไลฟ์พูดคุยกับทุกคนครับคุณหนึ่ง
เฮ้ยตบมือตบมือ
มึงไม่ต้องมาก็ได้มึงให้กูทำอยู่คนเดียวก็พอ
อ๋อ
ไม่ได้ครับคุณหนึ่งเดี๋ยวมันไม่ปลอดภัยครับ
อื
ไม่จบด้วยมีไม่จบด้วย
ม
มา
บอกยาวนะฮะขออีกสักทีเป็นท่าเพื่อทุกคนนะฮะ
ยังไงครับคุณ
มันก็อย่างนี้ไง
มันเป็นท่าประจำของเขาที่เขาทำกับเรา
อ้าวไปท่าประจำนะฮะ นี
เราต้องมองแล้ว
่ อาสบตากันหน่อยแคปกันหน่อยครับผม
เขินนะครับเนี่ย เขินนะครับเนี่ยเขินนะ
ปรบมือ จากที่ teaser ที่เราได้ปล่อยออกไปแล้วเนี่ยเข้มข้นมากเรื่องนี้
ใช่ครับ
แฟนๆหลายคนเขา feedback กลับมายังไงบ้างครับ
ผมก็
น้องปอน
บอกเลยว่า feedback ค่อนข้างดีมากเลยครับก็คือพวกเราสองคนก็รอคอยวันนี้มานานมากเพราะว่าก็
ใช
ค่รับ
ปีหนึ่งพอดีเลยหลังจากงานแถลงข่าวปีที่แล้วครับ
งานแถลงข่าวปีที่แล้ววันที่6ธันวา
ครับ
วันนี้วันที่13ธันวา
ก็คือปีหนึ่ง
ครบรอบ1 ปี
ครบรอบ 1 ปีพอดีใช่ feedback ดีๆดีมากๆเลยก็รู้สึก ดีใจครับที่ทุกคนชอบครับใช่
ครับ ครับผมภูวินล่ะ
ก็ ตกใจมากเพราะว่าตอนแรกเราไม่ได้คาดหวังว่า
ครับ
จะ
trailer จะปังอะไรขนาดนั้นเพราะว่า
ใช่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 
เรา ตอนแรกความคาดหวังของเราก็คือโอเคก็ปล่อย trailer ให้คนตื่นเต้นก่อนแล้วก็ให้คนมาดูซีรีส์แต่ไม่ใช่กลับกลายเป็นว่าคนมาดู
ให้เราตื่นเต้นใช่
trailer แบบเยอะ
เยอะ
เยอะ
มาก
มากใช่ครับเยอะมาก
มากใช่
2วันแรกยอดวิว
400,000มั้ง 300,000 300,000 400,000ประมาณนั้น
4
ว้าว
ใช่ก็เลยแบบ
ครับใช่
ฮะ
เราทั้งสองคนก็งงกันเหมือนกัน
ส่วนใหญ่แฟนๆเขาพูดถึงซีรีส์จาก trailer เนี่ยเขาว่ายังไงกันบ้างฮะ จะเอาคอมเมนต์ที่แบบเขาพูดกันมีไหม
คือที่ผมเห็นบ่อยสุดคือคนจะชอบตอนที่เปิดมาที่เราอยู่ด้วยกันตรงริมทะเลครับที่เราพูดกันเรื่อง symposium อะไรอย่างนั้นใช่ที่ผมบอกว่าเจ็บครับนะคนเห็นคนชอบกัน
อืม อ๋อคนชอบคนชอบ
คนชอบ คนชอบ
ให้ตอนเจ็บครับเหรอ
นั่นน่ะสิครับ
อ๋อ
ถ้าชอบบอกนะครับเดี๋ยวจะได้ทำเยอะๆครับ
ฮะ อ๋อนี่คือตัวการเจ็บความเจ็บทั้งหลายในเรื่อง
ไหนไหนไหนทำยังไงเดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวเล่นสด
ไหนทำซิเอาเป็นน้ำจิ้มนะ ไม่
คนหนึ่งผมเจ็บครับ
อ๋อ อย่างนี้เลยเหรอ อย่างนี้
ใช่ครับใช่
โอเค พี่เข้าใจแล้วนะฮะว่า 400,000 วิวนั้นมันมีที่มาจริงๆ น่าดูจริงๆ น่าดูจริงๆ